อ่าทักทายนะคะนี่วันอาทิตย์ วันนี้เราพามาเที่ยวที่วัดถ้ำเขาทะลุ อันนี้เราขึ้นมาข้างบนนะคะ นี่ เดี๋ยวจะพาดูบรรยากาศ เราไปดูบรรยากาศกันนะคะ บรรยากาศรอบๆเป็นยังไงบ้าง ไปดูกันเลยจ้า นี่คือข้างคือข้างบนนะคะ นี่ข้างบนข้างบนข้างบน นี่ก็จะมีพระประธานองค์ใหญ่นี่นะคะ นี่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 คือองค์พระประธานที่เราขึ้นมาข้างบน วัดนี้อยู่ติดริมถนน นี่คนที่ผ่านไปผ่านมาอาจจะเห็นพระพุทธรูปองค์นี้ อยู่ริมถนนก็เนี่ยค่ะ คือวัดถ้ำเขาทะลุนี่ให้ดูนะคะ นี่ค่ะ องค์ใหญ่แล้วก็สวยงามมากเลยค่ะ อยู่บนเขายอดเขาเลยค่ะ ขึ้นมานี่บันไดเป็นร้อยขั้นค่ะ อ่าดูบรรยากาศรอบๆ นี่นะคะ บรรยากาศรอบๆ สวยงาม นี่ค่ะ นี่นะคะ ดูดูข้างล่าง อันนี้คืออีกฝั่งหนึ่งนี่บรรยากาศฝั่งตรงข้ามเป็นอย่างนี้บรรยากาศดีแต่ถ้ามาเช้าๆหน่อยนะคะ ตอนนี้แดดมันร้อน เรามาก็คือแดดออกแล้ว เนี่ยค่ะ นี่ข้างบนข้างบนข้างบนนะคะ นี่ข้างบนมองลงไปข้างล่าง นี่ นี่เลยค่ะ นี่คือบันไดทางที่เราขึ้นมา ดูนะคะ นี่คือบันไดทางขึ้น นี่ก็จะมีต้นไม้ มีโขดหิน นี่ ทางนี้ นี่ รอบๆ นี่คือข้างบนแล้วนี่คือทางลง ทางที่เราจะเดินลง ตรงนี้ให้ดูบรรยากาศข้างล่างจะเป็นยังไงนี่ มาถึงตัวนี้ร่มรื่น เย็นสบาย มีโขดหินเต็มไปหมดเลยมองไปข้างล่าง ต้นไม้เขียวเพราะตอนนี้หน้าฝนเมื่อคืนฝนตก พื้นแฉะ อาจจะเดินลำบากนิดนึง นี่ นี่คือเสียงจักจั่นนะคะ มีเสียงธรรมชาติด้วย ไม่ต้องเข้าไปลึกไกลมาก นี่เลยค่ะ นี่เลยค่ะ นี่ให้ดู นี่นะคะ นี่บรรยากาศนี้นี่ที่ชื่นชอบก็คือมีต้นไม้นี่แหละค่ะ เขียวสดชื่น ทำงานมาเหนื่อยๆ หายเหนื่อยเลยค่ะ นี่อ่ะนี่คือบันไดทางลงคือบันไดทางลงหรือทางขึ้นก็เหมือนกัน อ่ะทีนี้เราจะลงแล้วนะคะ ตอนขึ้นมาไม่ได้เปิดไม่ได้ถ่ายให้ดูให้ดูทางลงแล้วกัน อ่ะให้มองลงไป นี่ สวยไหมคะ สวยงาม นี่เราจะลงไปข้างล่าง ที่เราขึ้นมาข้างบนเราก็จะลงข้างล่างนะคะ ไป ไปเดินไปเรื่อยๆนี่บันไดก็จะอยู่ตรงนี้ กี่ขั้นไม่รู้ ไม่ได้นับ รู้แต่ว่า เดินแล้วก็ได้ออกกำลังกายไปในตัวค่ะ ถือว่ามาออกกำลังกายแล้วก็มาพักผ่อน เนี่ยค่ะ ถ้าใครชอบแบบนี้ก็ เชิญมาเที่ยวได้เลยนะคะที่นี่ วัดถ้ำเขาทะลุที่ราชบุรี อ่ะ ลงมาถึงข้างล่างยังไม่ถึงนะคะนี่เพิ่งจะครึ่งครึ่งทาง นี่ ร่มรื่น นี่นะนี่ นี่ค่ะ นี่ได้ยินเสียงธรรมชาติไหมคะ อ่ะมองขึ้นไปข้างบนย้อนกลับขึ้นไป นี่ วันนี้วันนี้ที่วัดนี้เขามีงานบวชนะคะ อ่ะ นี่ค่ะ อ่ะนี่ก็จะมี เจ้าถิ่นนะคะเขาเรียกเจ้าถิ่นนะคะนี่ค่ะ เยอะแยะมากมาย หลากหลาย มีเยอะมากค่ะหลายตัวมาก แพร่พันธุ์รวดเร็ว นี่ นี่นะคะ นี่ค่ะ นี่คือตรงนี้เลย นี่เยอะมากดูนะคะ นี่ ธรรมชาติล้วนๆถ้าใครชอบก็มาเที่ยวได้เลยที่ราชบุรีเลยค่ะนี่นี่ อ่ะดู บางคนก็อยู่แต่ในเมือง แต่อ่ะนี่อุ้มลูกด้วย นี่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  ดูค่ะนี่ นี่ เป็นดงเลยค่ะ เยอะแยะมากมาย ตัวเล็กตัวน้อย มีกันหลายครอบครัว อืม ถ้าใครชอบธรรมชาติแบบเราก็มาเที่ยวได้เลยนะคะ วันหยุดใกล้ๆกรุงเทพ one day trip ก็ได้ค่ะ เนี่ยค่ะ สะดวกสบาย นี่อ่ะนี่เขาทำอะไร นี่ค่ะ นี่ มีให้เห็น มีทุกอย่าง นี่แหละ นี่ อ่านี่ค่ะ นี่เลยนี่เจ๊ยกเจ๊ยกจ๋อจ๋อ อืม นี่อ่ะ เอายิ้มหน่อย ยิ้มหน่อย <laughs> อ่า อ่านี่คือบรรยากาศทางลงนะคะ ก็จะมีเจ้าถิ่นเยอะแยะหลากหลาย นี่อ่ะ อันนี้ก็อีก หนึ่งตัวมานั่งอยู่ตรงนี้ นะคะ นี่ อ่ะเอาบรรยากาศรอบๆวัดมาให้ดู นี่นะคะ ที่นี่ลิงจะเยอะมาก อ่ะ นี่นะคะ อ่า ไปแล้วไว้เจอกันโอกาสหน้านะคะถ้าใครสนใจก็มาเที่ยวได้ที่วัดถ้ำเขา ทะลุที่ราชบุรีค่ะลา ไปด้วยภาพ เจ๊ยกๆตัวนี้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะคะ ไปแล้วบ๊ายบาย